สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่สาธารโรหรือสาพายยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้สาก็ จะมาทำนายดวงนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ เป็นดวงรายสัปดาห์นะ ประจำวันที่ 21 ถึง 27 มีนาคม 2565 นะคะ มาดูกันว่าท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบไพ่แทนคนเกิดวันศุกร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่อีกใบหนึ่งค่ะ ห้า มาดูกันเลยค่ะ ว่าไพ่ จะเป็นอย่างไรบ้างไพ่ใบแรกขึ้นมา The Hermit นะคะ 7 เหรียญ 9 เหรียญ 4 ดาบ แล้วก็ 8 เหรียญอ่ะไพ่ขึ้นเยอะเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะคะ ไพ่ Hermit ขึ้นมาแสดงว่า ไพ่บอกว่าเป็นไพ่พระฤาษีขึ้นมา แสดงว่าในรอบสัปดาห์นี้คุณจะมีเรื่องของการเรียนการเรียนรู้การศึกษาหาความรู้ต่างๆ ซึ่งจะเป็นไปแบบว่าคุณจะต้อง เก่งในเรื่องของมีสติ มีสติเก่งในเรื่องของการมีสติทำอะไรมีสติโอเคอย่างนี้ดีกว่าทำอะไรมีสติมีความรอบคอบนะคะ แล้วก็ไพ่7เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ คุณจะมีการคิดเรื่องการบริหารจัดการเงินนะคะ โดยเฉพาะว่าคุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบทำตัวให้สวย ชอบทำตัวให้หล่อชอบทำตัวให้ดูดีนะคะ และก็มีไพ่4ดาบขึ้นมา เขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างคุณจะต้อง อยู่นิ่งๆบ้างนะคะ ให้ระมัดระวังบ้างนะคะไพ่8เหรียญขึ้นมา บอกว่าในรอบสัปดาห์นี้ คุณจะเน้นไปที่เรื่องการหาเงินการสร้างเงิน โดยใช้ความรู้สติปัญญาที่คุณมีอยู่ เพื่อ มาให้เกิดการเรียนรู้ตรงนี้นะคะอ่ะ คนเกิดวันศุกร์เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้อีกนะ ให้ยายหน่อยว่า ด้านการงานการเงินความรักเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ออกมาละ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค 10อ่ะ 10 ใบ มาดูกันนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ ไพ่ใบแรกที่ได้ 6 ถ้วยค่ะ คุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ มีคนคอยช่วยเหลือคุณ 8 ไม้เท้า ว้าว King of Swords นะคะ สิ่งที่คุณทำเรื่องงานนะคะ งานของคุณต่อยอดได้ งานของคุณก้าวหน้าได้นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่สู้คนเก่ง สู้ไม่ถอย แต่มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะไม่อยากพูดกับใครปิดหูปิดตาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะคุณเป็นนักสู้เป็นนักต่อสู้นะคะผมว่ามี Magician ขึ้นมาด้วยนะคะเขาบอกว่า ถ้าคุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยน่ะคุณจะมีบางสิ่งบางอย่างมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น9เหรียญมาด้วยแล้วก็10ไม้เท้า สุดท้ายคุณจะเป็นราชินีเหรียญ นะไพ่สวยในรอบสัปดาห์นี้นะคะจะเห็นได้ว่าในเรื่องของการงานคุณค่อนข้างจะเด่นนะคะเด่นในเรื่องการงานการงานของคุณเป็น งานของคุณสามารถพัฒนาต่อยอดนะคะต่อยอดไปได้นะคะพัฒนาแล้วต่อยอดไปได้ดีแล้วก็จนสุดท้ายคุณเหมือนว่าถ้าคุณสู้นะคะคุณก็ จะเป็น The Emperor นะคะ Emperor คือสู้ไม่ถอยจนประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ต่อให้งานหนักงานเหนื่อยงานคุณมันหนักมันเหนื่อยอยู่แล้วนะคะแต่งานนะ งานมันจะนำพามาซึ่งเงินการเงินนะคะ เพราะว่าสุดท้ายคุณได้ไพ่ราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles นะคะราชินีงานจะมาด้วยเงินบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานมันก็จะมีปัญหาบ้างมีอุปสรรค บ้างนะคะแต่ขอให้คุณอดทนไว้ สู้เข้าไว้แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่สำคัญนะคะถ้าคุณ สู้เรื่องงานนะคะคุณเก่งคุณอดทนคุณผ่านตรงนี้ไปได้มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณอาจจะถึงขั้นได้แบบ บางคนเนาะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผ่านงานมีเงินเงินเดือนเพิ่ม เนี่ยนะคะในคนที่ทำงาน อิสระงานส่วนตัวก็จะมีเงินเพิ่มในเรื่องของการเงินนะคะไพ่การเงินค่อนข้างจะดีมาค่อนข้างจะดีในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่ราชินีเหรียญ9เหรียญนะคะแต่ว่าราชินี เหรียญ9เหรียญมันประกบมากับ เรื่องงานที่หนัก <laughs> คุณต้องมีการทุ่มเทเรื่องงานอะทำทุ่มเทเรื่องงานที่หนักแล้วจะทำให้ก็สร้างเงินนะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักเหรอความรักของคุณไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ความรักของคุณคุณจะมุ่งไปที่เรื่องงานเรื่องการทำงานเรื่องการหาเงินมากกว่าความรักบางทีถ้าคุยกันไม่เข้าใจ คุยกันแล้วไม่โอเคคุณก็ไม่อยากคุยต่อประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนเรื่อง สุขภาพนะคะสุขภาพ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะดูแล้วสุขภาพค่อนข้างจะดีอยู่นะคะ ความรักก็อย่างที่บอกถ้ามันไม่ค่อยโอเคคุณก็ไม่ค่อยอยากจะคุยนะในรอบสัปดาห์นี้โดยรวมจะมีเรื่องงานเรื่องเงินนะคะค่อนข้างจะดีแล้วก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณขอให้ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นกับคุณ จริงๆนะคะ โอเค สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะ เดี๋ยวมาดูขอเปิดไพ่ให้อีก3ใบเนาะเดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่อีก3ใบ เป็นอย่างไรบ้าง3ใบนะคะ ว้าวไพ่ใบเดิม3ใบนะคะเขาบอกว่าขอให้คุณอ่ะคุณต้องรู้จักมุ่งมั่นเนาะ คุณเหมือนเด็กอ่ะเหมือนเด็กที่เริ่มต้นในเรื่องของงานเริ่มต้นในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆขอให้คุณขยันหมั่นเพียรแล้วก็เรียนรู้นะคะแล้วงานที่คุณทำอยู่มันจะสามารถพัฒนาต่อยอดไปข้างหน้าได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณอย่ามองสิ่งที่มันผ่านมานะคะเขาบอกว่าคุณอย่ามองสิ่งที่มันผ่านมาสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะล้มเหลวมันอาจจะ ไม่ประสบความสำเร็จนะคะมันอาจจะแบบทำแล้วมันไม่โอเค นะคะให้คุณมองสิ่งดีๆที่เหลืออยู่แล้วคุณจะมีความสุขโอเคค่ะคนเกิดวันศุกร์นะคะ